สวัสดีสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ New Hacker อีกแล้วนะครับผม ก็อยากจะถาม เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับว่า ใครรู้จักพี่บอสบ้างครับ ใครรู้จัก ซีเวตเตอร์มั้งครับผม ช่องซีเวตเตอร์นะครับผมแล้วช่อง ของพี่บอสนะครับ ถ้าใครรู้จักก็ช่วยแท็กไปหน่อยนะครับผม ช่องพี่เขามียอด sub อยู่10,000 กว่า sub แล้วนะครับ ก็ เยอะพอสมควรก็เลยทำให้มีหลายคนมาแอบอ้างเป็นตัวพี่เขานะครับ ก็อย่างเช่นตัวอย่างอย่างนี้นะครับผม คือถ้าผมไม่ใช่คนที่แบบ เคยอยู่กับพี่บอสเขานะครับ ผมจะจับผิดไม่ได้เลย คืออดีตอะผมเคยอยู่กับพี่บอสผมจะรู้เลยว่าพี่บอสเป็นคนพูดจายังไง เวลาแกพิมพ์มาแกจะเป็นคนพิมพ์ยังไงนะครับผม และอันนี้ก็คือตัวอย่างที่จับง่ายที่สุดนะครับ แกบอก คนที่แอบอ้างบอกว่า นิวขอยืมรหัส ได้ไหม นิวผมขอยืมรหัสได้ไหม ซึ่งพี่บอสจะไม่มีคำพูดที่ว่าผมเด็ดโดยเด็ดขาด จะนานมากที่จะได้ยินคำนี้ขึ้นมานะครับผม แลกรหัสกันเล่นไหม คือมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่พี่บอสจะมาแลกรหัสเล่นกับพี่นะครับผม เพราะว่ารหัสของพี่บอส VIP 15 นะครับผม มี Dark M38 Dead M38 ด้วยซ้ำ แล้วเขาจะมาแลกเล่นกันทำไมล่ะครับ แถมเขาเป็นหัวแคน คิตตันฟ็อกแถมผมเป็นหัวแคน มาเฟีย ต่างคนต่างเป็นหัวแคนซึ่งกันและกัน มันก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยรหัสให้คนอื่นยืมเล่นนะครับผม แล้วผมก็ถามกลับไปว่า ใครเนี่ย แล้วแกก็บอกตอบ โอ้โหคำว่าตอบนี่แหละ ซึ่งตัดสินใจง่ายที่สุดเลยว่า ไม่ใช่พี่บอสแน่นอนแล้ว ผมก็เลยพิมพ์สงสัยกลับไปว่า สงสัยกลับไปนะครับ และแกก็บอกไปดูช่องครับ ตามชื่อไลน์เลย ผมชื่อบอสครับ โอ้โห เด็ดมาก ผมชื่อบอสครับ ไอสัตว์ คือ พี่เคยอยู่กับพี่บอสมาก่อนนะครับ พี่ไม่โง่ขนาดนั้นนะครับผม แล้วพี่ก็เลยอัดเสียงไปว่า เหรอ ใช่พี่บอสเหรอ แล้วพี่ก็บอกตลกละ แล้วแกก็บอกครับ พี่บอกเหรอ ปุ๊บ พี่ก็เลยเข้าไปแคปรูปของเขามานะครับผม เดี๋ยวขอปลดบล็อกก่อนนะครับผมไม่ปลดละ ก็ดูกันเลยชัดๆนะครับ ว่าไม่ใช่พี่บอสแน่นอน ดูเอง นี่เหรอพี่บอสดู เพิ่งรู้นะว่าพี่บอสอายุ ลดลงมาเหลือขนาดนี้แล้วอะ <laughs> ทำการย้อนเวลานะครับ นั่ง time machine มา <laughs> เด็กน้อยเอ้ย ดูนะครับ อยู่ชายทะเลด้วยนะครับ พี่บอสกู <laughs> ฮาอยู่ นี่คือหน้าตาของพี่บอสนะครับ <laughs> นี่นะครับคือหน้าตาของพี่บอส <laughs> พูดเล่นนะ อันนี้คือคนแอบอ้างเฉยๆนะครับ <laughs> นี่นะครับ คือหนังหน้าของมันนะครับ หน้าด้านมากนะครับ แอบอ้างเป็นคนอื่นนะครับผม ซึ่งเป็นคนดังด้วย เป็นคนที่หลายๆคนรู้จักด้วย ทั้งๆที่เป็นคนที่เขารู้จักกันเยอะนะ แต่ก็ยังกล้าที่จะแอบอ้าง เอาคนอื่น และมาเป็นตัวเอง เอารูปคนอื่นมาใช้ ว่าเป็นตัวเรา คือการกระทำแบบนี้เขาเรียกว่า เหี้ยครับ ใช้คำพูดได้คำเดียวคือเหี้ยครับ ก็ อยากจะพูดกลับไปว่า ถ้าใครรู้จัก ช่อง ของพี่บอสก็ฝาก แชร์ไปให้พี่บอสด้วยนะครับ พี่บอสเขาจะได้รับรู้ว่าเขาดังขนาดไหน <laughs> คือเขาดังจริง เขาดังจริง แต่คืออยากจะให้เขารู้ว่ามีคนมาแอบอ้างเป็นเขานะครับ คือความหวังดีจากช่อง แฮกเกอร์ทีวีนะครับผม เป็นความหวังดีจากเขาแล้วก็ให้เขาเป็นคนมาจัดการเองกับคนที่แอบอ้างเขานะครับ เพราะว่า มันไม่ใช่หน้าที่ในการจัดการของผมแล้ว คือหน้าที่ของผมก็คือการแค่กีดกันหรือการแค่กันไม่ให้เขามาเกรียนผมได้แค่นั้นเองนะครับ ก็ผมก็ทำคลิปประจานคนมาเกรียนผมเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แต่ก็ยังมีคนแบบ โง่แต่อวดฉลาดโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผม ซึ่งคนดังๆแต่ละคนอย่างท็อปเกมเมอร์อย่างเงี้ย คิดว่าผมไม่รู้จักกันเหรอ ท็อปเกมเมอร์เอ่ย พี่บอสเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย นักแคปเกมแต่ละคนที่ดังๆน่ะ ผมรู้จักนะครับ ผมรู้จักนะครับ แต่เพียงแค่ว่า เราแยกกันทำ เราทำกันคนละส่วน เราต่างคนต่างทำ คือมันก็เลย อยู่ด้วยกัน มันก็เลยไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับผม ก็เอาเป็นว่า ฝากน้องๆแชร์คลิปนี้ ไปให้พี่บอสเขารับรู้ ให้พี่บอสเขาทราบด้วยว่ามีคนแอบอ้างเป็นเขานะครับผม ก็ ผมก็ไม่ได้ปักใจเชื่อไง ผมก็เลยตรวจสอบแล้วมันเป็นแบบนี้ไงครับ ก็เลยเอาเป็นว่าก็ ขอฝากไปถึงพี่บอสด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่พี่บอสแต่เป็นคนจัดการแล้วนะครับ ว่าจะทำยังไงต่อนะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ